หากจะพูดถึงต้นกำเนิดของไพรด์พาเหรดที่แพร่หลายไปทั่วโลกรวมถึงในบ้านเรา จุดเริ่มต้นไม่ได้สวยงามเหมือนภาพที่เห็นครับ แต่กลับเต็มไปด้วยบาดแผลและความเจ็บปวดของชุมชนผู้มีความหลากหลายทางเพศ คือวันที่ 28 มิถุนายน 2512 ยุคที่กฎหมายและสังคมอเมริกันให้การยอมรับแค่เพศชายและหญิงเท่านั้น Stonewall Inn บาร์เล็กๆ คือศูนย์รวมของคนที่ถูกผลักให้เป็นอื่น แต่ก็ต้องตกอยู่ภายใต้การแสวงหาผลประโยชน์จากตำรวจอยู่บ่อยครั้ง กระทั่งในค่ำคืนนั้น ผู้คนที่อดทนกับการกดขี่มาเนิ่นนาน ตอบโต้จนกลายเป็นจราจรไปถึงรุ่งเช้า มีทั้งผู้บาดเจ็บและถูกจับกุม กลายเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่ผู้มีความหลากหลายทางเพศนับร้อย ออกมาเดินขบวนในที่สาธารณะ ซึ่งถูกเรียกว่า Stonewall Riot เกิดเป็นแรงกระเพื่อมนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลง จนความเท่าเทียมทางเพศ กลายเป็นหลักการพื้นฐานทั่วโลกในเวลาต่อมา รวมถึงกำหนดให้ทั้งเดือนมิถุนายนของทุกปี เป็นความภาคภูมิใจของผู้มีความหลากหลายทางเพศ ย้อนกลับมาในบ้านเรา 21 กุมภาพันธ์ 2552 เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเสาซาวเอ็ด ถูกต่อต้านจากคนเชียงใหม่บางส่วนในขณะนั้น แม้เหตุการณ์ไม่รุนแรงบานปลาย แต่ก็ต้องยุติการจัดงานไปในที่สุด จึงกำหนดให้วันนี้ของทุกปีเป็นวันยุติความรุนแรงต่อผู้มีความหลากหลายทางเพศในประเทศไทย รวมถึงไพรด์พาเหรดที่ถูกจัดขึ้นในหลายภูมิภาค และในวันที่ 5 มิถุนายน 2565 ภาคประชาสังคมจัดกิจกรรมบางกอกนฤมิตไพรด์ครั้งแรกในกรุงเทพ มีประชาชนภาครัฐเอกชนกว่า 13,000 คน เข้าร่วมเดินขบวนไพรด์สื่อสารให้กรุงเทพเป็นเมืองที่โอบรับคนทุกเพศ ทั้งในมิติกฎหมาย สิทธิในเนื้อตัวร่างกาย การก่อตั้งครอบครัว สันติภาพและสิ่งแวดล้อม ไปจนถึงสุขภาวะทางเพศ สะท้อนว่าเป้าหมายที่แท้จริงของ Pride Parade หรือ Pride Month ไม่ได้มีขึ้นเพื่อเรียกร้องความหลากหลายทางเพศเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นความหลากหลายของมนุษย์ทุกคนที่ล้วนมีความแตกต่างและมีคุณค่าในฐานะมนุษย์หนึ่งชีวิตเท่าเทียมกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เดือน Pride Month กับรายการตรงประเด็นนะครับ วันนี้อยู่กับผมรุ่งโรจน์ สมบุญเก่านะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปใน VTR เมื่อสักครู่นะครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงประเด็นการเข้าสู่เดือน Pride Month หรือว่าเดือนร่วมเฉลิมฉลองให้กับความหลากหลายทางเพศนะครับ แน่นอนว่าปีนี้จัดใหญ่จัดเต็มนะฮะ เพราะว่าหลาย ๆ จังหวัดทั่วประเทศไทยเองร่วมกันจัด Pride Parade กันต่อเนื่องกันตลอดทั้งเดือนมิถุนายนเลยนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่กรุงเทพในวันที่ 4 มิถุนายนนี้ หรือก็คือวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยแหละครับ เรียกกันว่าบางกอกไพรด์นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือปีนี้กรุงเทพมหานคร หน่วยงานราชการ ไปจนถึงเอกชนต่างๆนะครับ มีการเข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานควบคู่ไปกับเครือข่ายผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วย วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เราได้ตัวแทนของทูตนฤมิตไพรด์นะครับที่จะเป็นตัวแทนในการสื่อสารกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงาน Pride Parade หรือว่าบางกอกไพรด์นะครับนะตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วนะฮะทั้ง 4 ท่านนะครับที่เป็นทูตนฤมิตไพรด์ที่วันนี้จะมาสื่อสารประเด็นที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับ สวัสดีนะครับทั้ง 4 ท่านครับผมก่อนอื่นขอให้แต่ละท่านแนะนำตัวก่อนเลยนะฮะวันนี้มาในชุดในธีมสีอะไรกันบ้างฮะสีสันสดใสมาก
ดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อชาลอตนะคะ ก็มาในคอนเซปต์ของ non binary อย่างที่สังเกตเห็นนะว่าชุดเนี่ยก็จะมีการนำสีมาจากธง non binary นะคะก็จะเป็นคอนเซปต์ของการที่นำเสนอถึงความเป็นกลางทางเพศค่ะ
ครับ ครับ
ก็เป็นคอนเซปต์ของชุดชาลอตที่อาจจะมีความแบบว่าอาจจะไม่ได้ดูผู้ชายหรืออาจจะไม่ได้ดูผู้หญิง เพราะว่าเราต้องการที่จะหลุดกรอบออกไปจากกรอบชายหญิงค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ ก็ชุดเราเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเนาะ มันมาจากดอกไอริสสีแดง มิมี่เนี่ยเป็นนักกิจกรรมเยาวชนที่สู้เรื่องความเป็นธรรมทางสังคม ดังนั้นชุดนี้มันเหมือนกับเป็นนักรบ fairy อะค่ะ คือภาพลักษณ์ที่ออกมามันจะไม่ใช่นักรบที่เป็นความกล้าหาญความเป็นชาย แต่ว่าคำว่าความกล้าหาญเนี่ยมันสามารถมีได้หลายมิติ ดังนั้นชุดนี้ก็เลยจะ present ความเป็นนักรบและความกล้าหาญในแบบที่มีความหลากหลายมากขึ้นค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะมุ้ยนะคะ คอนเซปต์ชุดนะคะก็เป็นแพนนี่นะคะก็เป็นสีเหลืองชมพูฟ้านะคะก็ มาจากความสัมพันธ์ที่เขาเรียก pansexual นะคะแล้วก็ ชุดเนี่ยก็จะเป็นแบบออกแบบ ให้มันถึงความรักความเมตตานะคะแล้วก็ความผูกพันในครอบครัวค่ะ
ครับ ครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะสิริทาทาค่ะ หรือทาทานะคะ ก็มาเป็นตัวแทนของจริงๆ สีฟ้าก็คือกลุ่มคนข้ามเพศ หรือเป็น transgender woman โดยเฉพาะนะคะ
ครับ
แล้วก็ เป็นคนที่ทำงานในเรื่องกับการขับเคลื่อนประเด็น ความเท่าเทียมในเรื่องของอาชีพผู้ค้าบริการหรือ sex worker แล้วก็ดูแลคนไร้บ้านคนเร่ร่อน
ครับ ครับซึ่งจริงๆวันนี้ยังขาดอีกทูตอีก2คนนะฮะเป็นใครบ้างครับที่วันนี้ไม่ได้มาด้วย
ใช่ค่ะ คือพี่ต้นศิรศักดิ์ชัยเทศนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของนักกิจกรรมเคลื่อนไหวอิสระที่ต่อสู้เรื่องความไม่เป็นธรรมของผู้ค้าบริการอิสระและก็ความเท่าเทียมกันทางเพศค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกคนนึงนะคะเป็นน้องยัดนะคะเป็นมาในชุดสีเขียวนะคะก็เป็นตัวแทน non binary นะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของความสุขุมความหวังค่ะ
ครับผมเนี่ย
วันนี้ก็ไม่ว่างที่จะมานะคะ
ครับผมแน่นอนว่าวันนี้กิจกรรมที่เราจะพูดกันทั้งในรายการนะครับก็คือเรื่องของความพยายามในการสื่อสารกิจกรรมวันที่4มิถุนายนนี้ซึ่งถ้าเห็นทูตแต่ละคนที่มาในวันนี้นะฮะไม่ได้มาในเรื่องของสีสันอย่างเดียวแต่ละคนมาในปัญหาเชิงประเด็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องแก้ไขในเชิงนโยบายและเนี่ยครับจะถูกสอดแทรกไปในขบวน Pride Parade วันที่4มิถุนายนนี้ด้วยนะครับใครแต่สนใจในประเด็นไหนหรือว่าอยากจะไปร่วมกิจกรรมวันนี้รอฟังได้นะครับ1ชั่วโมงเต็มๆนะครับทั้งในรายการตรงประเด็นนะครับหลังจากนั้นเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปก็จะไปอยู่ในเพจของตรงประเด็นทางออนไลน์คุยกันเต็มๆเลยนะฮะวันนี้ให้เวลา1ชั่วโมงนะครับกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศก่อนอื่นนะฮะต้องถามก่อนเลยว่าณตอนนี้อีกวันอาทิตย์นี้นะครับกิจกรรมก็จะถึงช่วง4โมงเย็นตอนนี้ความพร้อมเป็นยังไงบ้างฮะ
อืมความก้าวหน้าก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะเตรียมพร้อมมาอย่างดีเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นคืนที่เราจะเริ่มติดตั้ง
ครับ
ตัวกิจกรรมทั้งหมดแล้วล่ะค่ะบนถนนพระรามที่1ก็ถือว่าตื่นเต้นมากๆเลยที่จะทำให้ Pride กลับมาอยู่บนท้องถนนของประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
ครับผมการเตรียมงานเป็นยังไงบ้างครับมีความร่วมไม้ร่วมมือจากหน่วยงานไหนยังไงบ้างเห็นว่าปีนี้ กรุงเทพมหานครรวมถึงเอกชนเองแม้กระทั่ง ว่าที่นายกรัฐมนตรีเองก็ไปร่วมเปิดงานด้วยนะฮะเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
ค่ะ ก็ดีเนอะหมายถึงว่ามันเป็นความร่วมมืออีกรูปแบบหนึ่งจากภาคธุรกิจอย่างเช่นเมื่อ 30 ที่ผ่านมาทูตนฤมิตไพรค่ะได้มีโอกาสไปถ่ายงานกับสยามเซ็นเตอร์ซึ่งเขาก็จะโปรโมทเรื่องงานไพรตลอดทั้งเดือนแล้วก็ในส่วนของภาคเอกชนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องการขับเคลื่อนประเด็นด้วยแม้กระทั่ง
ครับ
ไอศครีมเนอะมามีการขับเคลื่อนในเรื่องประเด็นเชิงการยืนยันอัตลักษณ์ตัวตนด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ ปีที่แล้วเราก็มีเป็นการจัดแบบไม่ได้เตรียมตัวมากนะแต่ว่ามีผลตอบรับที่ค่อนข้างล้นหลามเลยปีที่แล้วมีคนมาร่วมกับเราประมาณ 10,000 กว่าคนเลยก็ถือว่ามาไกลพอสมควร
ครับ
ปีนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดและทางกรุงเทพมหานครก็ร่วมจัดกับเราอย่างเป็นทางการรวมทั้งก็มีพันธมิตรของเราที่เป็นเพื่อนๆของเราในชุมชนที่ขับเคลื่อนเรื่องของสิทธิ
ใช่
ครับ
LGBT มาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็รวมถึง partner ที่เป็นห้างร้านที่อยู่บริเวณถนนพระรามที่1ก็ มาร่วมกับเราในการสนับสนุนให้เรื่องของ
มาร่วม
LGBT สำคัญ แล้วก็ถูกไฮไลท์ขึ้นมาในประเทศไทยค่ะ
ครับผมอย่างขบวนที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ก็จริงๆจะมีทั้งหมด6ขบวนถูกไหมฮะก็จะมีสีประจำแต่ละสีอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าแต่ละคนถ้าสนใจในเชิงประเด็นความหลากหลายทางเพศขบวนแต่ละสีมีอะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็เหมือนปีที่แล้วเราก็เอาสีแดงขึ้นมาเป็นขบวนแรกใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่คนเยอะก็สงสาร เพราะว่าสีม่วงไม่ได้เดิน ก็เลยเอาสีม่วงเนี่ยกลับมาเป็นขบวนแรกในปีนี้ค่ะ ก็จริงๆคอนเซปต์6สี 6 ขบวนของเรามาจาก well-being
ครับ
หรือว่าการมีสุขภาวะที่ดี เพราะว่าเราต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าเรื่องของสุขภาวะในฐานะของ LGBT นั้นยังไม่ได้รับความสำคัญในประเทศไทยมาก เพราะฉะนั้นแล้วขบวนสีม่วงจะเปิดมาด้วยขบวนของ Community ซึ่งมีชื่อขบวนว่า Gender X
ครับ
เพื่อเพิ่มความสนุกสนานปีนี้เราจึงเพิ่มบทเพลงในแต่ละแนวเข้ามาในขบวนด้วย ขบวน Gender X จะมีบทเพลงป๊อปเพื่อที่จะทำให้รู้สึกว่าโอ้ประเด็นของชุมชนนั้นมันมีความสนุกสนานผ่านบทเพลงอย่างเช่นของ Rihanna หรือของ Lady Gaga ซึ่งเป็น represent ของตัวชุมชนเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ต่อมาเป็นขบวนสีน้ำเงินค่ะ เป็นขบวน My Body My Choice ขบวนนั้นนะคะก็จะเป็นขบวนที่พูดถึงเรื่องของสิทธิ หรือเรื่องของ Purpose หรือเจตจำนงของคนในชุมชนว่า เรื่องสิทธิในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนเอง หรือว่าตัวอาชีพในเรื่องของการเป็นแรงงานเองเนี่ยค่ะเราก็ต้องสมควรได้รับ การเคารพจากรัฐในฐานะที่เราจะสามารถเลือกเองได้ว่าเรานั้นจะประสงค์ในการใช้ชีวิตของเราอย่างไรนะคะ ขบวนต่อมาค่ะ เป็นขบวนสีเขียว เป็นขบวน relationship นะคะ ก็จะพูดถึงเรื่องของสมรสเท่าเทียม แต่ว่า สมรสเท่าเทียมเนี่ยก็ยังเป็นภายใต้ร่มของ Chosen Family หรือ การนิยามนะคะว่าครอบครัวเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นชื่อในปีนี้ของเราในขบวนสีเขียว จะเป็นขบวนของ Chosen Family เพราะว่าเราต้องการที่จะ include หรือว่าโอบรับกับครอบครัวที่เขาอาจจะไม่ได้เป็นพ่อแม่ลูกเขาอาจจะเป็นแค่คู่รัก แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงของเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่จะนิยามว่าครอบครัวของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ขบวนต่อมานะคะเป็นขบวนสีส้มค่ะ ขบวนสีส้มเป็นขบวนเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าเราต้องการที่จะไฮไลท์เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ฮอร์โมนเพื่อการข้ามเพศ หรือว่าการผ่าตัดยืนยันเพศ หรือการที่ LGBT สามารถเข้าสู่ ระบบที่เขาเรียกว่าเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้เพราะฉะนั้นขบวนนี้ขบวน
ครับ
Health ก็จะเป็นขบวนที่ ดึงเพื่อนๆของเราเนาะในชุมชนก็มีองค์กรไม่น้อยเลยที่ทำเรื่องของสุขภาพค่ะ ต่อมาเป็นขบวนสีเหลือง ขบวนสีเหลืองจะเป็นขบวน Peace and Earth นะคะ ก็คือจะพูดถึงเรื่องของสันติภาพ จะมี Greenpeace หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Amnesty International ที่เป็นเรื่องขององค์กรสิทธิทั้งหลาย หรือไม่ว่าจะเป็นองค์กรสิทธิที่นานาชาติที่เขาต้องการที่จะมาอยู่ร่วมในขบวนสีเหลืองก็อยู่ภายใต้ของขบวน
ครับ
Peace and Earth ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขบวนสุดท้ายนะครับเป็นขบวนสีแดง ขบวนสีแดงนะคะจะชื่อขบวนว่า I am home ค่ะขบวน I am home จะพูดถึงเรื่องของรากฐานชีวิตที่มันคือบ้านถ้าเปรียบเสมือนบ้านรากฐานของบ้านก็คือเสา
ครับ
เปรียบเสมือนนโยบายหรือกฎหมายที่รองรับที่จะทำให้ชีวิตของ LGBT นั้นถูกจดจำในฐานะมนุษย์อย่างเท่าเทียมกับชายหญิงตรงเพศเพราะฉะนั้นขบวนสีแดงนี้
ครับ
ก็มีความพิเศษหน่อยนึงเพราะว่าจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็มาร่วมเดินของเราในขบวนนี้รวมทั้งตัวท่านเอกอัครราชทูตก็ทยอยตอบรับเข้ามาร่วมเดินขบวนกับเราในปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็มีเรื่องของสัญลักษณ์ธงสีรุ้งขนาดใหญ่เลยนะฮะแล้วก็เรื่องของระยะเส้นทางในการเดินทางอย่างปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่ได้ไปร่วมกิจกรรมก็คือเส้นทางเป็นถนนสีลม
สีลม
แต่ปีนี้เนี่ยเส้นทางเปลี่ยน มาอยู่ในเส้นทางของพื้นที่เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครส่วนหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนหลายคนอาจจะคิดว่า
ใช่
เป็นเส้นทางสีลมก็คือเส้นทางของกลุ่ม LGBTQ เป็นพื้นที่แต่ครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนเส้นทางเป็นพื้นที่ใจกลางกรุงเทพพื้นที่เศรษฐกิจนะครับอย่างถนนพระรามหนึ่งใช่ไหมฮะก็คือตั้งแต่
ใช่ค่ะ
สู่
หน้าหอศิลป์ใช
หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุง่เทพมหานครที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในนี้ฮะแต่ละที่ยาวไปยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็เริ่มเดินตั้งแต่หอศิลป์กรุงเทพมหานครแล้วก็จะเดินยาวๆมาบนถนนพระรามที่1นะคะก็จะมีจุดกิจกรรมอยู่บริเวณหน้าสยามเซ็นเตอร์ซึ่งก็
ครับ ครับ
ได้รับความอำนวยความสะดวกจากทางกรุงเทพมหานครในการทำติดตั้งเวทีแล้วก็เครื่องเสียงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นจุดกิจกรรมบริเวณแยกราชประสงค์เพราะว่าแยกราชประสงค์เนี่ยเป็นแยกที่จะเป็นจุดสิ้นสุดของขบวนนะคะซึ่งบริเวณนั้นเราก็จะมี
ครับ
ตัวเวทีกิจกรรมเช่นกันแต่ว่าจะเป็นในภาพของแนวถนนหน่อยอาจจะไม่ได้มีเวทีขึ้นมาสูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
กิจกรรมเราก็มาหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น drag queen community นะคะเพื่อนเราที่เป็น drag เป็นศิลปิน drag เนี่ยค่ะก็จะมาร่วมโชว์กับเราหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเวทีนางงามต่างๆที่เขาร่วมสนับสนุน
ครับ
LGBT ก็จะมาร่วมกับเราเช่นกันในปีนี้ค่ะ
ครับ
ก็เส้นทางพระรามที่1ก็จะตกแต่งไปด้วยธงประดับมากมายแล้วก็เรื่องของขบวนที่เขาจะนำอุปกรณ์และรถเข้ามาในพื้นที่ก็จะทำให้โอ energy มันแบบว่าสนุกสนานมากๆเลยในวันที่
ครับ
4 มิถุนายนนี้ก็ค่ะจะเริ่มเดินในเวลาบ่าย
ครับ
3 นาฬิกาจนถึง 2 ทุ่มค่ะ
ครับทีนี้นอกจากเรื่องของสีสันบรรยากาศการมาร่วมสนุกเฉลิมฉลองโอบกอดเพื่อนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยครับในเชิงประเด็นของการสื่อสารไปยังเชิงนโยบายเรื่องของการถูกกดทับการไม่มีกฎหมายมารองรับการใช้ชีวิตของกลุ่มเพศหลากหลายนะฮะแต่ละท่าน present อะไรกันบ้างครับในขบวนของตัวเองอาจจะแบบเป็นรูปแบบอะไรบ้างคนที่จะมาร่วมอะไรเงี้ยทำอะไรได้บ้างเนี่ย อาจจะเป็นน้องมิมี่ก่อนก็ได้ครับขบวนของมิมี่เป็นอะไรฮะ
ได้ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมิมี่ควรจะ represent ของความเป็นเยาวชนเฟมินิสต์เนาะเรื่องการศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ว่าในขบวนเนี่ยเราจะมีบทบาทในการสื่อสารกับนักข่าวกับทูตแต่ว่าถ้าเป็นตัวมิมี่อะค่ะประเด็นที่เรารู้สึกสนใจแล้วก็เป็นประเด็นที่เรามีพลังที่จะทำมากคือประเด็นของเยาวชนเท่าที่เราเห็นนะคะในปัจจุบันเนี้ยค่ะเยาวชนเพื่อนๆของเราอะค่ะพอเติบโตมาแล้วโดยเฉพาะเยาวชน
อืม ครับ
LGBT เนาะจะรู้สึกมีความวิตกกังวลเป็นพิเศษ กังวลกับอนาคต กังวลกับภาพลักษณ์ กับอัตลักษณ์ตัวตนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ดีๆก็จะเกิดขึ้นมาได้แต่มันเกิดจากการหล่อหลอมตั้งแต่เด็ก
ครับ
ในพื้นที่บ้าน ครอบครัว สถานศึกษา โรงเรียน คุณครู สังคมรอบตัว สิ่งเหล่านี้ค่ะมันบั่นทอนเยาวชน แล้วเราอะค่ะก็อยากจะยืนเคียงข้างเยาวชนเหล่านี้ว่าเขาสามารถเป็นใครก็ได้ที่เขาต้องการ
ครับพี่มุ้ยล่ะครับ
ของเราก็ขบวนเราก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็ ครอบครัวค่ะส่วนใหญ่ ในขบวนก็จะเป็นเพื่อนๆที่เป็นนักกิจกรรมรุ่นเก่าๆก็จะมาอยู่ร่วมขบวนด้วยกันค่ะแล้วก็จะคอยดูแลและโอบกอดไปด้วยกันในทุกเส้นทางที่เราเดินค่ะ
ครับ ครับ พี่ทาทาครับ
ถ้าไปตามสีผ้าสีเสื้อนะฮะสีผ้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นสู My Body My Choice
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรากำลังขับเคลื่อนในการเรียกร้องกฎหมายรับรองอัตลักษณ์ทางเพศด้วย ฉะนั้นเราก็จะไปยืนอยู่ใน position ของ Gender X
ครับ
ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งข้อเรียกร้อง ในกฎหมายเนอะภายใต้รัฐธรรมนูญที่จะต้องรองรับทุกเพศทุกวัยค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะถูกสื่อสารในวันที่ 4 มิถุนายนนี้นะครับแต่ละขบวนก็จะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันแต่เป็นประเด็นเดียวกันนะครับก็คือการ Beyond Gender ใช่ไหมฮะของธีมใหญ่ร่มใหญ่ในปีนี้นะฮะก็คือการก้าวข้ามไปสู่ความหลากการยอมรับการโอบรับเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับซึ่งแต่ละประเด็นนี้นะครับการมาเริ่มต้นที่กรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายนะครับทั้งที่กรุงเทพมหานครรวมถึงเครือข่ายผู้มีความหลากหลายทางเพศเองมองว่าอยากจะให้เป็นจุดเริ่มต้นของเมืองที่โอบรับคนทุกเพศอย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายบางอย่างที่1
ใช่ค่ะ
ปีของผู้ว่าชัชชาติที่ผ่านมาได้ดำเนินการไปบ้างแล้วนะครับอย่างเช่นเรื่องของ Pride Clinic เรื่องของการให้ข้าราชการแต่งกายตามเพศสภาพได้ไปจนถึงเรื่องของการมีการจดแจ้งคู่ชีวิตนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้มีสิทธิสวัสดิการเท่ากับคู่สมรสเหมือนเท่าเทียมกับคู่สมรสนะครับผมได้ไปพูดคุยกับท่านรองผู้ว่าสานนท์หวังสร้างบุญนะครับว่าการร่วมกิจกรรมการทำกิจกรรมที่หลายคนมองว่าข้าราชการทำงานกับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยจะทำงานกันได้ไหมรวมถึงความหวังที่จะให้กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศหรือเป็นเมืองที่โอบรับคนทุกกลุ่มทุกเพศอย่างแท้จริงนี่เป็นอย่างไรบ้างไปฟังรองสานนท์ดูครับ การทำงานระหว่างกลุ่มของบางกอกไพรด์กลุ่มนฤมิตไพรด์เป็นยังไงบ้างฮะกว่าจะมาถึงวันนี้
ครับ โอ้จริงๆก็สบายมากเลยครับการทำงานกับนฤมิตพายก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานแล้วจริงๆข้าราชการหลายคนก็เป็น LGBT หลายคนนะครับจริงๆหลายคนจะมองว่ามันเป็นคนละวัฒนธรรม ราชการแบบ แข็งตัว
ครับ
กับกลุ่มที่เป็นมีความอิสระมากอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่ามันคือส่วนเติมเต็มเหมือนหยินและหยาง ร่วมมือกันครับ
เป้าหมายสูงสุดของกรุงเทพมหานครคืออะไรบ้างครับในเรื่องของเมืองที่โอบรับกลุ่มคนทุกเพศ
เอาอย่างที่น่าจะกทมทำได้ง่ายหน่อยก็คือมิติเศรษฐกิจ เราก็ส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อุตสาหกรรมบันเทิง เรื่องของบริการสาธารณสุขหรือว่าบริการสุขภาพนะครับกรุงเทพมหานครก็เปิดคลินิก
ครับ
Pride Clinic ครับปัจจุบันก็มี 20 กว่าสาขาละที่บริการพวกอย่างเช่นการ take ฮอร์โมนหรืออะไรที่เป็นบริการเฉพาะสำหรับกลุ่ม
ครับ
LGBTQ นะครับหรือว่ามิติที่เราออกกฎหมายภายในกทมได้
อืม
อย่างเช่นการเปิดให้มี ให้คนที่เป็นLGBTQ สามารถแต่งตามเพศสภาพ
ครับ
ข้าราชการได้
มันจะสามารถเป็นไปได้ไหมฮะที่กรุงเทพมหานครอาจจะเป็นเหมือน sandbox กฎหมายต่างๆอย่างเช่น hate crime หรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของสมรสเท่าเทียมสิทธิสวัสดิการของคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยจะเริ่มต้นที่กรุงเทพก่อน
กรุงเทพมหานครอยู่ภายใต้รัฐบาลกลาง
ครับ
กฎหมายบางอย่างยังคุมเราอยู่ แต่ยกตัวอย่างเรื่องที่เราทำไปแล้วก็คือเรื่องของการออกใบเขาเรียกว่าใบจดทะเบียนสมรสแต่ว่าไม่ได้เป็น
อืม
official จากรัฐบาลนะครับแต่เป็นใบที่ทางเขตสามารถออกเองได้เลยครับ
ครับ ครับ
หรือว่าการที่เราอยากที่จะ พูดถึงสิทธิต่างๆที่ท่านผู้ว่าประกาศออกมาเป็นประกาศของกรุงเทพมหานครชัดเจนว่าเราดูแลสิทธิ์ต่างๆถ้าเกิดมีการเขาเรียกว่า มี hate crime หรือมีอะไรที่เป็นภัยต่อสิทธิ์ของประชาชนไม่ได้พูดถึงแค่
อืม
LGBT นะครับแต่ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะโดน hate crime ทั้งนั้นตรงนี้สามารถที่จะเรียกร้องแล้วกรุงเทพมหานครก็จะเป็นเจ้าภาพที่จะให้ความเป็นธรรม
อืม อืม ครับ
กับทุกคนให้ได้ครับ ผมว่ามากกว่านั้นการเข้าไปร่วมกับ network ในระดับนานาชาตินะครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยระดับเมืองเนี่ย advance กว่าระดับรัฐบาล
Welcome each and every one of you unto my Gadigal people's custodial land.
อย่างเครือข่ายอย่างเช่น Rainbow City Network ก็เป็นเครือข่ายที่เราอยากที่จะไปมีส่วนร่วมกับเขา มันเป็นการพูดว่าเราเองในฐานะประเทศไทยในฐานะกรุงเทพเนี่ยเราก็อยากที่จะพูดในวาระนี้ให้เป็นวาระสำคัญเช่นกัน
ครับ
ก็เป็น network ที่ผมว่าสำคัญแล้วก็เป็น network ที่จะให้แรงบันดาลใจกับท้องถิ่นอื่นด้วย
ครับ
เรื่องทิศทางนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์เกี่ยวกับเรื่องความเท่าเทียมนะครับ
ในส่วนของหน้าตารัฐบาลใหม่
ครับ
ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย MOU ค่อนข้างชัดเจนว่าสมรสเท่าเทียมอยู่ใน
ใช่
list 5 อันดับแรกเลยนะฮะเราพอจะเห็นแนวโน้มที่เราจะทำงานร่วมกันหรือว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเป็นจังหวะที่เหมาะสมที่กทมจะเสนอเรื่องนี้เข้าไปไหมฮะ
ผมรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ มันอยู่ในวาระที่อยู่ใน MOU ด้วยครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ผมว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานมากเลยที่คนจะเท่ากัน
ขึ้น
จริงๆท่านผู้ว่ารวมไว้แล้วนะครับไม่ใช่แค่เรื่องสมรสเท่าเทียมเท่านั้นแต่ว่าท่านผู้ว่ารวมไว้ประมาณ 17-18 ข้อแล้วจะมี ข้อเสนอต่างๆที่เราเตรียมไว้กับรัฐบาลชุดใหม่
อืม ครับ
ว่าการไป World Pride ก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งเท่านั้น แต่มันเป็นหมุดหมายสำคัญนะ
ครับ
ที่จะทำให้เห็นว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ก้าวหน้ากรุงเทพเป็นเมืองที่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นฐาน ที่เราจะอยากจะโปรโมทสู่ระดับสากลครับก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็บอกว่าเราเตรียมพร้อมที่สุดครับแล้วก็ต้องบอกว่าพระเอกไม่ใช่กทมครับพระเอกคือเครือข่ายทั้งหมดเลยที่มาช่วยกัน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็คิดว่า World Pride 2028 เนี่ยคงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าเรามาร่วมมือกันทั้งเมืองนะครับ
อืม ครับครับ เป็นเป้าหมายใหญ่เลยนะครับสำหรับการที่จะทำให้กรุงเทพนั้นเป็นเจ้าภาพ World Pride 2028 นะฮะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวกันในเวลาที่เหลือหลังจากนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นไปได้ไหมฮะว่ามันจะเกิดขึ้นในผู้ว่าราชการคนนี้ คือคุณชัชชาติสิทธิพันธ์เพราะว่า 2028 นี้เราอาจจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าอีกรอบนึงแล้วนะฮะเราอยากจะฝากอะไรถึง ผู้ว่าราชการคนใหม่บ้างฮะที่จะเข้ามากับการที่จะทำให้เข้าไปสู่การเป็น Rainbow City Network ก่อนหรือว่าเมืองที่เป็นมิตรกับคนทุกเพศไปจนถึงการเป็นเจ้าภาพ World Pride คุณสมบัติมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับ Rainbow City Network ที่ท่านรองผู้ว่าสอนได้พูดไปเนอะมันคือการทำให้เมืองอะค่ะเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนทุกเพศ
ครับ
แล้วก็เมืองเนี่ยจะต้องมีความอบกอดและอบอุ้มบุคคลที่เป็นเพศหลากหลาย ซึ่งมันไม่ใช่แค่ว่าจะทำให้ท้องถนนหรือทำให้สีต่างๆเนี่ยเป็นสีรุ้ง ไม่ได้แค่เพิ่มสัญลักษณ์ต่างๆเข้าไปในเมือง แต่มันคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของ LGBT
ครับ
ทุกๆด้านเลยค่ะ ก็คือการทำการเป็นเครือข่ายของเมืองสีรุ้งเนี่ย มันเป็นเครือข่ายระดับนานาชาติเนาะที่เริ่มจากยุโรปอะค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะมันมีเมือง 52 เมืองจาก 23 ประเทศแล้ว ซึ่งประเทศแรกที่เข้าร่วมในเอเชียค่ะ คือไต้หวันเนาะเมืองไทเป แล้วเราคิดว่า กรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่เหมาะมากที่จะเข้าต่อไป เพราะว่าอย่างผู้ว่าราชการของปัจจุบันตอนนี้ค่ะ มีนโยบายเกี่ยวกับ LGBT นโยบายเกี่ยวกับเยาวชนเนาะ
ครับ
ซึ่งมันก็เข้าคุณสมบัติกับ Rainbow City Network พอดี แล้วทีเนี้ยค่ะ Rainbow City Network หรือว่าเครือข่ายเมืองสีรุ้งเนี่ย มันจะมีคุณสมบัติ มันจะมี goal มีเป้าหมายของเขาว่า การเข้าเป็นเครือข่ายเนี่ย เราจะต้องพัฒนาทุกๆด้าน
ครับ
พัฒนาด้านการศึกษา เยาวชน สุขภาพ ด้านกีฬา วัฒนธรรม ทุกๆด้านเลย สุขภาพ เรื่องสวัสดิการด้วยให้มันเป็นธรรมกับเพศหลากหลาย
ครับ
เป็นธรรมกับทุกเพศ ดังนั้นมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะต้องดันตัวเองให้ไปถึงจุดนั้น แต่มันคือการว่าเราอะต้องการจะสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งในประเด็นเพศ
ครับ
มันคล้ายๆกับว่า ทำไมเราถึงจะมีเครือข่ายที่เข้มแข็งในการ พัฒนาเศรษฐกิจระดับนานาชาติได้ เราคิดว่าเรื่องเพศเองอะ ก็มีเครือข่ายที่เข้มแข็งได้เหมือนกับเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องการเมืองค่ะ
ครับ
แล้วเราคิดว่ามันจะเป็นหลักประกันชีวิตให้กับพวกเรา LGBT ด้วยอะค่ะ เพราะว่า ในเมื่อ สมัยเนี้ยค่ะ เรามีหมุดหมายที่จะเข้าเป็น Rainbow City Network แล้ว ดังนั้นเราจะต้อง พยายามคงมาตรฐานในการดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเรา LGBT ไว้
ครับผม
เพื่อที่ต่อให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพสมัยหน้า หรือเกิดการเลือกตั้งใหม่มา เขาก็จะยังต้องคงมาตรฐานนี้ไว้ แล้วก็ทำให้เรายังต้องอยู่ในเครือข่ายนี้ต่อไป
ครับผมทีนี้กับการคาดหวังหน้าตาของรัฐบาลชุดที่จะเข้ามานะครับแน่นอนว่าถ้าโกใหญ่ไปกว่านั้นก็คือการเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
World Pride นะฮะมันจะต้องประกอบด้วยเรื่องของกฎหมายเรื่องของ การที่สนับสนุนการใช้ชีวิตของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศอย่างเท่าเทียมด้วยไหมฮะอย่างเช่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือพรบคู่ชีวิตเนี่ยฮะมันจะเป็นจะต้องออกให้ก่อนที่เราจะเสนอชื่อเข้าไปอะไรยังไงไหมฮะ
ถ้าสมมุติว่านะคะ เป็นการจัดตั้งรัฐบาลได้รวดเร็ว
ครับ
เราคิดว่าไอ้วาระที่2ที่มันยังอยู่กับวาระที่1อะวาระที่2วาระที่3เนี่ยรัฐบาลชุดใหม่ที่
ครับ
มีความต้องการและเล็งเห็นความเท่าเทียมกันทางเพศจริงจังค่ะมันจะถูกผลักแล้วออกมาเป็นกฎหมายได้ทันทีแล้วจริงๆมันก็จะทันก่อนที่จะเป็นทันที่เราจะเป็นร่วมกับ
ครับ
Rainbow City ด้วยเนาะแล้วก็
ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเอาจริงๆพอมันเป็นการจัดตั้งรัฐบาลปั๊บ พรรคการเมืองที่เป็นโมเดลต้นแบบนะคะสร้างเครือข่าย ผลิต policy ภายในพรรค เพื่อที่จะโอบรัดโอบคุ้มครองกลุ่มคนหลากหลาย
ครับ
ทำให้เป็นต้นแบบทำให้รู้สึกว่า เนี่ยมันมีแม่แบบและเป็นแบบอย่างที่ดีที่ทำให้เป็นความโอบรัดของกลุ่มเพศหลากหลายนั้นปั๊บ
ครับ
คนอื่นๆก็จะทำตามมันก็จะไปส่งเสริมกับ Rainbow City ได้ค่ะ
ครับผมซึ่งเรื่องของกฎหมายนี่ก็เป็นเรื่องที่จะต้องตามต่อหลังจากเราได้รัฐบาลชุดใหม่นะฮะว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมจะเข้าไปอยู่ในช่วงไหนแต่ว่าแน่นอนว่าอยู่ใน
ค่ะ
MOU แน่ๆที่อยู่ใน5 ลิสต์แรกของ MOU ฉบับใหม่แต่ว่าผมได้ไปพูดคุยนะครับกับนักวิชาการซึ่งเป็นประธานของมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับอาจารย์ก็ประเมินว่าจริงๆแล้วกฎหมายการสร้างครอบครัวของคนรักเพศเดียวกันหรือว่ากลุ่มครอบครัวเพศหลากหลายนะฮะน่าจะไม่ได้ยากมากกับการขับเคลื่อนในรัฐบาลสมัยหน้าเพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ในเรื่องของ MOU เรื่องของกระแสความต้องการไม่ว่าจะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่สิ่งที่จะต้องขับเคลื่อนกันต่อก็คือในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับว่าเรื่องของการให้บริการที่เป็นมิตรกับผู้ที่ไปจดทะเบียนหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในทุกๆ5ปีนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเรื่องเพศเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ต้องเป็นไปตามเจตจำนงความต้องการของแต่ละคนด้วยลองไปฟังข้อเสนอของอาจารย์ครับ
เราดีใจได้แต่เราต้องทำต่อนะครับเราต้องไปกระตุ้นนะครับหน่วยงานของรัฐนะฮะหรือบรรยากาศทางสังคมนะครับที่จะต้องออกซึ่งกิจกรรมหรือการดำเนินการหรือโครงการนะครับหรือกฎหมายลูกต่างๆที่จะทำให้กฎหมายเหล่านี้มัน สมกับเจตนารมณ์ที่ตั้งไว้นะครับประเด็นที่2คือเราจะต้องทำงานเรื่องทางความคิดนะครับกฎหมาย ออกมาได้นะครับก็จริงแต่กฎหมายไม่ใช่เครื่องมือสำเร็จรูปในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของคนในสังคมที่เขาอาจจะรู้สึกไม่เห็นด้วยนะครับให้เขาเห็นคล้องไปกับกฎหมายนี้หรือแม้กระทั่งคนที่ยังอยู่ตรงกลางหรือนิวทรัลหรือ อะไรก็ได้เนี่ยต้องให้เขาเนี่ยมากลายมาเป็นพันธมิตรหรืออะไรของคนที่มีความหลากหลายทางเพศเพื่อจะสร้างบรรยากาศของสังคมนะไม่ให้สังคมนั้นหยุดอยู่นิ่งนะฮะประเด็นที่3ก็คือต้องประเมินกฎหมายนะครับประเด็นนี้เราพบว่าเราพูดกันน้อยมากนะครับกฎหมายที่ตัวรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้ากฎหมายออกไปแล้วอย่างน้อย5ปีต้องมีการประเมินกฎหมายเพื่อจะต้องปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นภาคประชาสังคมหรือคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นกลไกสำคัญพอ ที่ต้องทำงานร่วมกับภาควิชาการที่ต้องประเมินกฎหมายว่ามันเหมาะมันควรหรือต้องปรับต้องยุบต้องตัดหรือต้องแก้ไขหรือไม่นะครับ
ทั้งเทศกาลเฉลิมฉลองให้กับความหลากหลายทางเพศ รวมถึงการเรียกร้องให้ได้มาซึ่งกฎหมายแน่นอนครับเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับก็คือเดือนพรายเดือนมิถุนายนแต่กฎหมายที่ปรากฏแล้วก็มีการจัดตั้งให้มีการสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียมหรือว่าพรบรับรองอัตลักษณ์ทางเพศ สิ่งนี้จะอยู่ต่อไปเลยนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในปีไหนไม่ได้ช่วงเทศกาล Pride Month เพียงอย่างเดียวนะครับ